สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit Tella ทูกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง นิทานรักของสองเรา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาในตอนที่พระเอกขอนางเอกเป็นแฟนคำพูดของเขาทำให้นางเอกรู้สึกแปลกๆ เพราะที่ผ่านมาเธอเห็นเขาเป็นน้องชายมาโดยตลอด พวกเขาทั้งสองรู้จักกันตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ทั้งสองบ้านเลี้ยงพวกเขามาด้วยกัน แต่นับวันยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ พระเอกก็มีท่าทีกับนางเอกแปลกไป ชอบทำให้เธอหวั่นไหว ย้อนกลับไปสามปีก่อน ในตอนที่ทั้งสองคนยังเรียนอยู่มัธยม มีอยู่วันหนึ่ง พ่อกับแม่กำลังนั่งอบรมนางเอกอยู่บนโต๊ะอาหาร โดยพระเอกก็อยู่ร่วมโต๊ะด้วย นางเอกถูกดุเรื่องที่เธอไม่ตั้งใจเรียน สอบได้คะแนนน้อย แม่เอาเธอมาเปรียบเทียบกับพระเอกซึ่งเรียนเก่ง สุดท้ายถูกนางเอกก่อกวน จึงพูดขึ้นมาว่า บ้านนี้ไม่มีที่สำหรับนางเอกแล้ว จะไปไหนก็ไป นางเอกได้ยินแบบนั้นเผ่นนับทันที เห็นทีเธอคงต้องบากหน้าไปขอพึ่งใบบุญแม่บุญธรรมแล้วล่ะ แม่บุญธรรมของนางเอกก็คือแม่ของพระเอกนั่นเอง แม่พระเอกใจดีกับนางเอกมาก สปอยนางเอกมากกว่าลูกชายแท้ๆอย่างพระเอกซะอีก ช่วงนี้นางเอกติดละครจึงยึดคอมพระเอกไว้กับตัว แต่พระเอกไม่อยากให้นางเอกดู เขาอยากให้เธอสนใจเรื่องการเรียนมากกว่า ทั้งสองจึงทะเลาะกัน ก่อนจะได้ยินเสียงออดหน้าบ้าน พระเอกเดินไปเปิดประตู และเห็นว่าคนที่มาคือหลิงหลง ผู้หญิงโรงเรียนเดียวกันกับเขา เธอเองก็พักอยู่ที่นี่แต่เป็นชั้นบน เธอบอกว่าเธอเอาคุกกี้ช็อกโกแลตมาให้พระเอก แต่พอเห็นพระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกัน หลิงหลงก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ถามนางเอกว่าไม่มีบ้านของตัวเองอยู่หรือไง นางเอกตอบกลับไปว่า เธอกับพระเอกเป็นพี่น้องแท้ๆ แค่ต่างพ่อต่างแม่กันเฉยๆ มีปัญหาอะไรไหมล่ะ พระเอกจับคุกกี้ยัดปากนางเอกให้เธอหยุดพูด ลิงหลงที่ไม่พอใจก็ได้กลับบ้านของตัวเองไป อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันเกิดของแม่พระเอก แต่พระเอกก็ยังนึกไม่ออกว่าจะให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดแม่ดี นางเอกจึงบ่นว่า แม่บุญธรรมน่าสงสารชะมัดเลย ทำไมถึงมีลูกแบบพระเอกได้ พระเอกตอบว่าคนที่น่าสงสารคือเขาต่างหาก เมื่อสองปีก่อน นางเอกอยากปลูกดอกกุหลาบมาให้แม่เขาหนึ่งกระถาง เล่นใหญ่จนรู้กันไปทั่ว สุดท้ายยังไม่ถึงวันเกิด กุหลาบที่ปลูกตายหมด สุดท้ายเป็นเขาต้องวิ่งทั่วตามหาต้นกุหลาบมากู้สถานการณ์ให้ ปีที่แล้วอยากทำอาหารให้ ปรากฏว่าเกือบเผาครัว โชคดีแค่ไหนที่ในมือของเขายังมีถังดับเพลิงอยู่ เพราะงั้นเขาขอแนะนำให้เธออยู่เฉยๆดีกว่า คนอื่นจะได้ปลอดภัยหน่อย นางเอกเลยโวยวายใส่พระเอก ช่วงนี้มีข่าวแก๊งใบไม้ที่ชอบทำร้ายนักเรียนลือสะพัดไปทั่ว หลังเลิกเรียน พระเอกนัดเพื่อนไว้ เขาจึงส่งข้อความบอกนางเอก ให้เธอกลับบ้านไปก่อนได้เลย แต่นางเอกไม่เห็น เพราะเธอเอาโทรศัพท์ให้เพื่อนยืม เนื่องจากเพื่อนถูกอาจารย์ยึดโทรศัพท์ นางเอกเดินไปเอาจักรยาน เธอเห็นว่าจักรยานของพระเอกที่จอดอยู่ข้างๆล้ม ตรงพื้นมีใบไม้ตั้งวางเรียงรายอยู่สามใบ นางเอกนึกถึงแก๊งใบไม้ขึ้นมา เพราะสัญลักษณ์ของพวกเขา หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จ จะวางใบไม้ไว้สามใบ นางเอกกลัวว่าพระเอกจะถูกคนพวกนั้นทำร้าย คว้าจักรยานได้เธอปั่นตามหาพระเอกทันที ช่วงนั้นฝนกำลังจะตกด้วย ด้านพระเอก หลังทำธุระเสร็จเขากลับถึงบ้านแล้ว พ่อกับแม่ของนางเอกก็อยู่ที่นี่ แม่ของนางเอกสั่งให้พระเอกโทรตามนางเอก แต่เมื่อโทรไป คนที่รับสายกลับเป็นเพื่อนของนางเอก พระเอกไม่ได้บอกพ่อกับแม่ว่านางเอกหายตัวไป เขาแสร้งทำเหมือนบอกว่าจะออกไปซื้อข้อสอบที่ร้านหนังสือ และใช้ช่วงเวลานั้นตามหานางเอกไปทั่ว ก่อนจะเห็นว่าเธออยู่กับผู้ชายกลุ่มหนึ่ง หนึ่งในนั้นถือมีดอยู่ด้วย พระเอกคิดว่านางเอกกำลังถูกข่มขู่ เขาหยิบอิฐที่วางอยู่ใกล้ๆขึ้นมา เกือบจะใช้มันฟาดหัวผู้ชายกลุ่มนั้นแล้ว แต่นางเอกหันมาเห็นเขาซะก่อนและแนะนำผู้ชายสามคนนั้นให้พระเอกรู้จัก ว่าคนพวกนั้นแค่มาแชร์ค่าอาหารกับเธอ ไม่ได้มีอันตรายอะไร พวกเขาคือแก๊งใบไม้ แต่ไม่ได้เป็นอย่างที่เล่าลือกัน กลับใจดีและยุติธรรม พระเอกกับนางเอกกลับบ้านด้วยสภาพเปียกโชก เขาช่วยเช็ดผมให้เธอ และบ่นว่าครั้งหน้าหากไม่เจอเขาก็ให้กลับบ้านทันที นางเอกบอกว่าไม่ได้ เธอเคยบอกเขาแล้ว ว่าเธอจะปกป้องเขาไปตลอด คำสัญญานี้มีมาตั้งแต่ที่ทั้งสองคนยังเด็ก วันนั้นพระเอกกำลังนั่งรอพ่อกลับมาจากการทำงาน เขาคิดว่าพ่ออาจจะทิ้งเขาไปแล้ว นางเอกนั่งปลอบใจเขาบอกว่า พ่อของเขาแค่ไปทำงานหาเงิน ต้องกลับมาอยู่แล้ว เธอเป็นพี่สาวไม่โกหกน้องชายหรอก ถ้าไม่เชื่อเธอจะไปรอพ่อบุญธรรมเป็นเพื่อนเขาเอง นั่นทำให้พระเอกเชื่อใจนางเอกมาโดยตลอด ชีวิตนี้เขาขาดเธอไม่ได้ ความจริงแล้วเขาไม่ชอบเท่าไหร่ที่เธอเอาแต่อยากจะเป็นพี่สาวของเขา นางเอกเกิดก่อนพระเอก ไม่นานแม่ของพระเอกก็คลอดเขาตามมา แต่พระเอกเป็นเด็กที่เกิดมาไม่เคยร้องไห้ ทำให้ทุกคนคิดว่าเขาอาจจะเป็นใบ้ แต่แล้วในตอนที่แม่อุ้มนางเอกมาหาพระเอก นางเอกร้องไห้ใส่ พระเอกจึงร้องตาม แม่พระเอกโล่งใจมาก นับตั้งแต่วันนั้น พระเอกกับนางเอกก็ถูกเลี้ยงดูมาด้วยกัน คำแรกที่นางเอกพูดได้คือชื่อของพระเอก หากเขาถูกใครรังแก เธอก็พร้อมที่จะปกป้อง แม้จะเป็นพี่สาวที่พระเอกไม่เคยยอมรับก็ตาม วันนี้ที่โรงเรียนมีการเลือกหัวหน้าห้อง รวมถึงตำแหน่งต่างๆ นางเอกถูกเลือกให้เป็นกรรมการฝ่ายแรงงาน ดังนั้นเย็นของวันนี้ เธอจึงต้องอยู่เฝ้าเพื่อนๆทำเวรกวาดใบไม้ พระเอกเดินมาพร้อมซินหลาน ตรวจสถานที่ว่าสะอาดดีหรือเปล่า แน่นอนว่าพระเอกแกล้งหาเรื่องนางเอกบอกว่าไม่สะอาด เขาบอกเธอว่า บนต้นไม้มีถุงขยะแขวนอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่ามันไปอยู่บนนั้นได้ยังไง นางเอกจึงปีนต้นไม้ขึ้นไปเก็บมัน ไม่สนคำเตือนของใคร เพราะเธออยากเอาชนะพระเอก สุดท้ายตกลงมาก้นจำเบ้าซ้ำร้ายกางเกงขาด พระเอกเลยถอดเสื้อมาคลุมปิดให้พานางเอกกลับบ้าน นางเอกอินกับการได้รับตำแหน่งกรรมการฝ่ายแรงงานเป็นอย่างมาก เธอเห่อถึงขนาดเอาเรื่องนี้มาทำที่บ้าน ค่อยจัดแจงโน่นนี่ไปทั่วจนแม่รำคาญ จากนั้นจึงตามป่วนพ่อ สุดท้ายถูกพ่อไสหัวออกจากบ้าน จำต้องมาพึ่งใบบุญแม่พระเอกทานข้าวที่นี่อย่างเอร็ดอร่อย แม่พระเอกอวยนางเอกทุกอย่างไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ตาม นางเอกออกปฏิบัติการทำหน้าที่กรรมการฝ่ายแรงงาน ตรวจค้นทำความสะอาดห้องพระเอก จนไปเจอกล่องใบหนึ่งที่เธอเคยให้เขาไว้ตอนเด็ก นางเอกอยากเปิดดู แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาเปลี่ยนรหัสแล้ว เหมือนเขามีบางอย่างซ่อนอยู่ นางเอกไม่ยอมแพ้ ใช้จังหวะที่พระเอกเผลอเปิดกล่องนั่น ในนั้นมีแผ่นซีดีหนังผู้ใหญ่ พระเอกรีบใช้มือปิดตานางเอก รวมถึงปิดปากเธอด้วย เขารีบอธิบายกับเธอว่า แผ่นพวกนี้เป็นของเพื่อนเขา ไม่ใช่ของเขา แต่นางเอกไม่เชื่อ หากอยากให้เธอปิดปาก เขาก็ต้องช่วยเธอทำเรื่องบางอย่าง นางเอกพาพระเอกไปเอาโทรศัพท์ของเพื่อนเธอคืนที่ห้องพักครู ทั้งสองแอบเข้าทางหน้าต่างโดยไม่รู้เลยว่า อาจารย์หลับอยู่ในห้องนั้น นอกจากนี้ยังมีจื่อหานที่จู่ๆก็โผล่มา ทั้งสามคนโต๊ะของอาจารย์จนหาโทรศัพท์เครื่องนั้นเจอ พอดีกับเวลานั้น อาจารย์ตื่นขึ้นมาและเห็นว่าข้าวของบนโต๊ะกระจุยกระจาย เขารีบเดินเข้าไปส่งเสียงให้เด็กๆรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ นางเอกหันไปดูและซ่อนโทรศัพท์ไว้ด้านหลังทันที พระเอกหัวไวมาก เขายื่นแฟลชไดรฟ์ให้อาจารย์และบอกว่า งานที่อาจารย์ให้เขาเอาไปทำนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเอกเดินออกจากห้องพักครูอย่างสบายใจ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งให้นางเอกกับจือหานรับกรรมกันสองคน อาจารย์ให้นางเอกกับจือหานวิ่งรอบสนามเป็นการลงโทษ โทรศัพท์เครื่องนั้นก็ยึดคืนกลับไป และยังให้เขียนพิจารณาตัวเอง หนึ่งพัน คำ รวมถึงปลดออกจากตำแหน่งด้วย ตำแหน่งกรรมการฝ่ายแรงงานหายวับไปกับตานางเอก จือหานก็หาข้อแก้ต่างมาให้ตัวเอง จนสามารถหลุดพ้นความผิดได้ ดังนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน นางเอกจึงทำตัวซกมกกว่าแต่ก่อน ทิ้งของเรี่ยราดตามพื้นบ้านจนแม่ดุ แม่ยังใช้ให้นางเอกเอาแอปเปิลไปให้บ้านพระเอก เมื่อไปถึงนางเอกก็กล่าวหาทันทีว่าพระเอกเป็นคนทรยศไร้หัวใจ เธอจะแฉเขาเรื่องแผ่นซีดีนั่น แต่เมื่อพระเอกเอาโทรศัพท์เครื่องที่ถูกยึดไปออกมาให้นางเอก ท่าทางของนางเอกก็เปลี่ยนไปทันที เธอดีใจมากแย่งเอาโทรศัพท์คืน พระเอกบอกว่ากว่าเขาจะได้มันมายากลำบากมาก นางเอกรีบขอโทษพระเอกและไปปอกแอปเปิลเอาใจเขา พระเอกเองก็ไปนั่งเขียนหนังสือพิจารณาตนเองต่อ วันนี้เขาเดินไปบอกอาจารย์ว่า เขาเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน ซึ่งเขาแอบอ้างนั่นเอง หนังสือพิจารณาตนเองคือสิ่งที่อาจารย์ลงโทษเขา ระหว่างที่นางเอกปอกแอปเปิล สายตาของเธอบังเอิญเห็นก้นบุหรี่อยู่ที่ถังขยะ เธอสงสัยว่าพระเอกเป็นคนสูบมันใช่ไหม ถามเขาว่ามีเรื่องที่ปิดบังอะไรหรือเปล่า ยังไม่ทันที่พระเอกจะได้ตอบ บนหน้าจอโทรทัศน์ มีข่าวนักโทษแหกคุกรายหนึ่งบุกเข้าไปในบ้านพักชาวบ้าน ลักขโมยของทำร้ายผู้คน และจะสูบบุหรี่ทิ้งเอาไว้เพื่อแสดงอำนาจ แม่พระเอกบอกให้พระเอกคอยปกป้องนางเอกให้ดี พระเอกเถียงแม่ว่านางเอกต้องให้เขาปกป้องที่ไหนกัน ความสนุกในวัยมัธยม หนึ่งในนั้นคือการเล่นเกมเสี่ยงทายในนิตยสาร เพื่อนของนางเอกเป็นคนซื้อนิตยสารเล่มนั้นมานำวันเกิดของคนที่เราอยากรู้ว่ามีความสัมพันธ์เป็นแบบไหน บวกลบคูณหารจนได้ผลลัพธ์ออกมา ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกคือคู่กัดสุดหรรษา แต่เพราะเกมนี้นี่แหละทำให้นางเอกและเพื่อนของเธอ รวมถึงหลิงหลง ถูกอาจารย์ลงโทษออกไปอยู่หน้าห้อง พระเอกกับแก๊งเพื่อนของเขาเดินผ่านมาเห็นพอดี ลิงหลงทักทายพระเอก พระเอกพยักหน้าตอบรับ จากนั้นเขาได้เดินไปคุยกับนางเอก สิ้นหลานไม่รู้ว่าพระเอกกับนางเอกสนิทกัน ระหว่างที่เดินกลับห้อง เธอจึงถามพระเอก พระเอกตอบว่านางเอกคือเพื่อนบ้านของเขา เย็นวันนี้ พระเอกกับนางเอกปั่นจักรยานไปหาแม่พระเอกที่ทำงานของแม่ และเห็นว่าแม่ของพระเอกขึ้นรถไปกับผู้ชายคนหนึ่ง นางเอกรู้ว่าพระเอกไม่สบายใจ เธอจึงพูดกับเขา มีคนมารับแม่บุญธรรมกลับบ้านแล้ว พวกเราก็กลับกันเถอะ พระเอกนอนฝันร้าย เขาฝันว่าแม่ทิ้งเขาไปพร้อมผู้ชายคนนั้น เมื่อตื่นถึงพบว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝันเท่านั้น นางเอกเห็นเหงื่อท่วมหน้าพระเอก เธอจึงใช้กระดาษทิชชู่ซับให้ หลังทำการบ้านเสร็จ พระเอกก็กลับบ้านของตัวเอง ช่วงนี้แม่ของเขาแต่งตัวสวยผิดปกติ คงเพราะมีแฟนสินะ นี่คือสิ่งที่พระเอกคิด พระเอกเดินเข้าไปในบ้าน เห็นแม่อยู่ในห้องของเขา แม่บอกว่าอยากจะเอาผ้าคลุมคอมพิวเตอร์ไปซัก พระเอกจึงถอดเสื้อแจ็คเก็ตของเขาให้แม่เอาไปซักด้วย จากนั้นได้พูดกับแม่ว่าให้เขาไปรับที่บริษัทตอนเย็นไหม เพราะช่วงนี้มีข่าวคนร้ายหนาหู แม่กลับตอบว่าไม่เป็นไร วันนี้แม่เองก็กลับมาพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน แม่พระเอกมีท่าทางกังวล ก่อนที่เธอจะตัดสินใจถามคำถามบางอย่างกับพระเอกว่า ถ้าหากคนที่มีความใกล้ชิดทำเรื่องบางอย่างที่เป็นการทำร้ายพระเอก แต่สิ่งที่เขาทำไปก็เพื่อพระเอกเหมือนกัน เขาเองก็มีความทุกข์ใจ พระเอกจะให้อภัยเขาไหม พระเอกตอบว่าถ้าเป็นการทำเพื่อเขาจริงๆก็จะไม่ทำร้ายเขาหรอก ถ้าเกิดมันทำร้ายเขาได้ก็ไม่ใช่การทำเพื่อเขา แม่พระเอกปรับเสียงปรับสีหน้าใหม่ พูดว่าเรื่องที่เธอเล่าเป็นแค่ละครที่เพิ่งดูมาเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก ขณะเดียวกันนางเอกกำลังนั่งอ่านนิตยสารทำนายดวง แต่พ่อกับแม่คิดว่าเธอกำลังตั้งใจอ่านหนังสือเรียน พวกเขาดีใจที่ลูกสาวคนนี้คิดได้สักที ไม่นานพระเอกก็โทรมาบ่นนางเอก เรื่องที่เธอแอบทาเล็บให้เขา แล้วพรุ่งนี้เขาจะไปโรงเรียนยังไง วันต่อมาหลังสอบเสร็จ พระเอกลากนางเอกไปซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ ได้ต่างหูมาคู่หนึ่ง พองานเลี้ยงวันเกิดจบลง พระเอกได้เอามาให้แม่ลองใส่ และยังถามถึงผู้ชายคนนั้นว่าทำไมเขาถึงไม่มาฉลองงานวันเกิดกับแม่ แม่ถามพระเอก อยากเจอเขาหรอ พระเอกตอบว่าเขาไม่รู้ แต่เขาอยากให้แม่มีความสุข สอบเสร็จไปได้สองวันคะแนนสอบก็ออกแล้ว คะแนนของนางเอกห่วยมาก ต่างจากพระเอก เธอจึงขอให้เขาช่วยปิดบังเรื่องนี้กับพ่อแม่ แต่เรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะปิดบังกันได้ง่าย เพราะใบคะแนนสอบถูกส่งมาในรูปแบบจดหมาย เพราะฉะนั้นแม่ได้อ่านเรียบร้อยแล้ว และโมโหนางเอกมาก นางเอกรู้ว่าเรื่องใบคะแนนสอบเป็นฝีมือของหลิงหลง จึงมาเอาเรื่องในวันต่อมาที่โรงเรียน บอกให้หลิงหลงหยุดปากมากได้แล้ว รู้ไว้ซะด้วยว่าพระเอกไม่ชอบคนปากมาก สิ้นหลานนั้นเธอตกหลุมรักพระเอก การกระทำของเขาเล็กๆน้อยๆทำให้เธอประทับใจ ซินหลานได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์มาให้พระเอก โดยใช้ข้ออ้างขอบคุณที่เขาช่วยสอนการบ้านให้เธอ อีกทั้งเธอยังได้ชวนพระเอกไปงานคริสต์มาสคู่กัน แต่พระเอกปฏิเสธทั้งกระเป๋าและงานคริสต์มาส ซินหลานได้แต่เก็บความน้อยใจเอาไว้ นางเอกกับเพื่อนสนิทนั่งเล่นในคาบเรียน ครูประจำชั้นตัดสินใจจับทั้งสองคนแยกกัน เพื่อนนางเอกได้ไปนั่งกับหัวหน้าห้อง ส่วนนางเอกก็ได้ไปนั่งข้างจือหาน สถานการณ์เงียบสงบแบบนี้ ทั้งนางเอกทั้งเพื่อนสนิทไม่ชินเอาซะเลย คืนนี้นางเอกนอนฝันร้ายตื่นกลางดึก เธอฝันถึงวันสิ้นโลก จึงโทรหาพระเอกบอกว่ายังไม่อยากตาย และบ่นว่าในความฝันมีทั้งอุลตร้าแมนทั้งสัตว์ประหลาด พระเอกถึงกับถอนหายใจ ร่ายยาวให้เธอฟังว่า โลกของเรายังไม่ถึงวันสิ้นโลกง่ายๆหรอก แต่เมื่อเขาฟังปลายสายให้ดี ปรากฏว่านางเอกหลับไปแล้ว แม่ของพระเอกซื้อของขวัญให้พระเอกกับนางเอกคนละชุด ยังไม่ทันจะเปิดดู นางเอกก็ชวนพระเอกใส่คู่กัน พระเอกตอบว่าไม่ มันออกสาวเกินไปเขาไม่ชอบ นางเอกทำท่าหงุดหงิดใส่เขาบอกว่าไม่ใส่ก็ช่างสิ เธอคว้าถุงผ้าได้ก็รีบเดินกลับบ้านทันที พระเอกอยากรู้ว่าแม่ซื้ออะไรให้เขา จึงลองเปิดถุงของตัวเองดู ปรากฏว่าข้างในคือชุดชั้นใน นางเอกหยิบสลับเอาของเขาไป พระเอกตามนางเอกแลกถุงผ้าคืน เล่นเอานางเอกอายจนแทบจะมุดหน้าหนี วันสิ้นโลกใกล้เข้ามาทุกที แต่ละวันของนางเอกจึงทำเรื่องตามใจตัวเอง จนมาถึงวันสุดท้ายของปฏิทินมายา วันนี้นางเอกตั้งใจใส่ชุดชั้นในรูปกระต่ายที่แม่บุญธรรมซื้อให้ ในคาบพละ ซึ่งมีหลายห้องเรียนด้วยกัน รวมถึงห้องของพระเอกด้วย ลูกบาสของรุ่นพี่คนหนึ่ง ถูกปามาถูกหัวนางเอกจนนางเอกล้มตึงลงกับพื้น พระเอกตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปดู แต่นางเอกลุกขึ้นมาได้ซะก่อน รุ่นพี่คนนั้นขอโทษนางเอก แต่พระเอกไม่จบ เขาถอดเสื้อนักเรียนข้างนอกออก เผยให้เห็นเสื้อกระต่ายชุดคู่กับนางเอกด้านใน ทุกคนพากันพูดเรื่องนี้ เพราะเสื้อที่พระเอกใส่มานั้นมันแบวมาก นางเอกส่งยิ้มให้พระเอกที่กำลังเล่นบาสกับรุ่นพี่ วันนี้แม่ของพระเอกพาผู้ชายคนหนึ่งมาเปิดตัวที่บ้าน แต่ทันทีที่พระเอกเห็นหน้าเขา ก็รีบเดินเข้าห้องตัวเองและปิดประตูไม่ยอมออกมา ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพ่อแท้ๆที่ทิ้งพระเอกไปนั่นเอง พ่อรู้สึกผิดต่อพระเอกเป็นอย่างมาก แต่พระเอกเองก็ยังทำใจไม่ได้ เขาตัดสินใจเดินออกมาจากบ้านไปบ้านนางเอก นางเอกสังเกตอยู่นานแล้วว่า มีรถคันหนึ่งจอดที่หน้าบ้านพระเอก เธอพอเดาได้ว่า แม่ของเขาต้องพาแฟนมาเปิดตัวอย่างแน่นอน เห็นพระเอกเดินมานางเอกเรียกเขาเข้าบ้านเล่นเกมด้วยกัน พยายามทำให้เขาไม่รู้สึกเศร้า เวลาผ่านไปจนดึก พระเอกก็ไม่ยอมกลับบ้าน ยังคงนั่งเล่นเกมที่บ้านนางเอก พ่อกับแม่รู้ว่า พระเอกต้องตั้งตัวไม่ทัน ที่จู่ๆพ่อก็กลับมา วันนี้พ่อเลยยอมตัดใจกลับบ้านไปก่อน นางเอกกับพระเอกไปโรงเรียนด้วยกันในตอนเช้า ระหว่างที่ทั้งสองแวะซื้อขนม จื่อหานซึ่งนั่งรถผ่านมาเห็นเขาพอดี เกิดความสงสัยว่า พระเอกกับนางเอกมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ เห็นอยู่ชัดๆว่าทั้งสองคนคนละสไตล์กันเลย ด้านครูใหญ่เขาเห็นว่า ช่วงนี้นักเรียนชายนักเรียนหญิงม สี่ ม ห้าใกล้ชิดกันเกินไป แต่ยังไม่ใช่วัยที่จะมีแฟน เขาจึงสั่งครูประจำชั้น ให้ไปเตือนนักเรียนของตัวเอง ว่าชายหญิงห้ามใกล้กันเกินไป โดยเฉพาะโรงอาหาร พื้นที่ที่ควรดูแลอย่างเข้มงวด คนละเพศห้ามนั่งโต๊ะเดียวกัน ครูหลายคนไม่เห็นด้วย พวกเขาคิดว่าเด็กๆกำลังอยู่ในช่วงวัยต่อต้าน จะห้ามพวกเขาเป็นเรื่องยาก แต่ควรให้คำแนะนำดีๆมากกว่า ดังนั้นมื้ออาหารวันนี้จึงมีครูไปเดินตรวจที่โรงอาหาร จือหานตามติดนางเอกยิ่งกว่าผี เขาเลยถูกเรียกไปห้องพักครูเพื่ออบรม จือหานตอบว่าเขาไม่ได้ชอบนางเอกสักหน่อย แต่คนที่ดูเหมือนจะชอบกันคือพระเอกกับนางเอกต่างหาก เขากำลังหาหลักฐานมายืนยันอยู่ แต่ครูไม่เชื่อ เพราะดูยังไง พระเอกกับนางเอกก็ดูเหมือนคนที่อยู่คนละโลกกัน นางเอกถูกเรียกพบเป็นรายต่อไป แต่ครูไม่กล้าถามออกไปตรงๆ กลัวนางเอกหน้าบางบอกเพียงว่าให้เธอตั้งใจเรียน จื่อหานตัดสินใจถามเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกในเวลาต่อมา นางเอกตอบเขาตรงไปตรงมา ว่าเธอกับพระเอกรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเลี้ยงพวกเรามาด้วยกัน เป็นพี่น้องต่างพ่อต่างแม่ จือหานได้ยินแบบนั้น เชื่อว่าพระเอกกับนางเอกต้องสนิทกันมากแน่ๆ และเขาอยากที่จะเอาชนะพระเอก จึงช่วยติวหนังสือให้นางเอก พระเอกรู้จักนางเอกมานานขนาดนี้ แต่เข็นนางเอกไม่ขึ้น ดังนั้นเขานี่แหละจะเป็นคนเข็นเธอเอง การที่จือหานดูแลนางเอกแบบนี้ ทำให้เพื่อนสนิทนางเอกสงสัยว่า จือหานชอบนางเอกหรือเปล่า และยิ่งจู่ๆเขาก็โผล่มาหานางเอก ยิ่งตอกย้ำความคิดนั้นของเพื่อน จือหานแอบตามพระเอกกับนางเอกตลอด นางเอกเริ่มคิดแล้วว่า เขาจะต้องชอบเธอแน่ๆ เลยบอกเรื่องนี้กับพระเอก สีหน้าของพระเอกไม่ค่อยพอใจ ยิ่งรู้ว่าจือหานนัดนางเอกไปทำการบ้านปิดเทอมฤดูหนาว หน้าของเขาก็ยิ่งตึง จือหานหลอกล่อนางเอกไปร้านของหวานในวันต่อมา พระเอกแอบตามมา เขาชวนเพื่อนของเขามาด้วย สิ้นหลานเองก็มาเหมือนกัน ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่เกมเซ็นเตอร์ ส่วนนางเอกกำลังทานของหวานกับจือหาน เธอถามเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาชอบเธออยู่หรือเปล่า จือหานปฏิเสธทันควัน แต่นางเอกไม่เชื่อ จือหานก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่ได้ชอบเธอ นางเอกจำใจทำเป็นยอมเชื่อก่อนที่เธอจะเห็นว่า มุมปากของจือหานมีครีมติดอยู่ เลยช่วยเช็ดให้เขา จือหานรู้สึกหวั่นไหวกับนางเอกเป็นครั้งแรก ด้านพระเอกเขากับเพื่อนเห็นครูประจำชั้นของเขา และครูประจำชั้นของนางเอกมาเดทด้วยกัน จึงแอบตามครูทั้งสองคนเงียบๆ พระเอกรู้สึกว่านี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาจึงลากทั้งสองคนออกมา บังเอิญเจอนางเอกกับจือหานพอดี สิ้นหลานถามนางเอกว่ามาเดทกับจือหานหรอ นางเอกตอบว่ามาทำการบ้านด้วยกันเฉยๆ ทั้งห้าคนเดินเข้าไปในร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง สิ้นหลานเลือกชุดให้นางเอก ซึ่งสวมออกมาได้ดูดีมาก แต่พระเอกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะกระโปรงมันสั้นเกินไป เขาเลยเลือกให้นางเอกแทน และนางเอกก็ดันชอบชุดนั้น สิ้นหลานถามเพื่อนว่า สรุปแล้ว พระเอกกับนางเอกเป็นอะไรกันแน่ เพื่อนตอบว่า ก็แค่คนที่เล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก หลังจ่ายตังค่าเสื้อผ้าเสร็จ ทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับบ้าน นางเอกกลับพร้อมพระเอก ที่บ้านของนางเอก มีข้าวของขนมมากมายวางอยู่บนโต๊ะ เป็นพ่อพระเอกที่ซื้อมา แม่กับพ่อถามนางเอกว่า รู้เรื่องหรือเปล่าว่าพ่อพระเอกกลับมาแล้วนะ นางเอกตอบว่าเธอพอรู้มาบ้าง พ่อกับแม่เล่าเรื่องให้นางเอกฟัง เหตุผลที่พ่อพระเอกออกจากบ้านไปในครั้งนั้น เป็นเพราะเขาต้องการไปรีเริ่มกิจการของตนเอง แต่แม่บุญธรรมไม่เห็นด้วย เขาจึงสาบานว่าเขาจะกลับมาพร้อมความสำเร็จ ช่วง สองสาม ปีแรก กิจการไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เลยไม่มีหน้ากลับมา แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกที่ถูกทางหมดแล้วจึงกลับมา แม่กับพ่อนางเอกห่วงความรู้สึกของพระเอก จึงขอให้นางเอกช่วยดูเขาหน่อย และช่วยโน้มน้าวให้เขายอมรับพ่อบุญธรรม นางเอกพูดกับพ่อแม่ว่า พวกเราไม่เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนพระเอก จะพูดให้เขายอมรับพ่อบุญธรรมมันก็ค่อนข้างยากอยู่ พระเอกอยู่ที่สวนสาธารณะ เขานั่งจมอยู่กับความคิดของตัวเอง นางเอกมาหาเขา เห็นได้ชัดว่าเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธอจึงพยายามทำให้เขาอารมณ์ดี จนสามารถลากเขากลับบ้านได้